Set start นะ start at เราสามารถที่เลือกได้ว่าหน้าแรกเนี่ยเราต้องการที่จะขึ้นหน้าที่ 2 ที่ 3 ที่ 5 อย่างนี้ก็ได้หน้า 5 ก็ได้นะเขาก็จะเริ่มที่หน้า 5 นะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็น วิธีการแทรกหมายเลขหน้ากระดาษนะครับ แทรกหมายเลขหน้ากระดาษคืออะไรนะฮะก็คือการใส่หมายเลขหน้าให้กับ เอกสารแต่ละแผ่นนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นคำว่าหน้า1นะฮะต่อไปก็จะเป็นหน้า2นะหน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 แบบนี้นะครับ ซึ่งหมายเลขหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับเอกสารที่มีจำนวนมาก ใครจะเป็นทำชีตใบความรู้ทำเป็นหนังสือ หรือจะทำเป็นรูปแบบ สารบัญเนี่ย หมายเลขหน้าก็จำเป็นต้องมีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการแทรกหมายเลขหน้านั้นไม่ยากเลยนะครับ มีวิธีขั้นตอนแค่ไม่กี่คลิกนะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละวิธีการแทรกหมายเลขหน้านะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาออกก่อนแล้วกันนะครับ เอาอ่ะโอเคเอาออกนะตอนนี้ผมมีเอกสารอยู่ทั้งหมด 5 หน้านะครับ 5 1 2 3 4 5 5 หน้า ผมต้องการที่จะแทรกหมายเลขหน้าทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่ไปที่เมนู insert ครับ insert เสร็จปุ๊บนะให้ไปที่ คำว่า page number ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นหมายเลขหน้าทำการคลิกครับ เขาจะมีรูปแบบให้อยู่ 4 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือ top of page นะฮะก็คืออยู่บนด้านบนก็จะมีตำแหน่งให้ว่าเราต้องการที่จะเลือกเอาแบบไหน เราก็สามารถเลือกเอาได้เลยตามใจชอบนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเอาใช้แบบนี้ แต่ผมจะขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้เป็นหมายเลขหน้านะครับ ก็จะขึ้นมา 1 2 3 4 5 ได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเลือกแบบอื่นแล้วเราสามารถที่จะไป insert แล้วก็เลือก page number เลือกอย่างอื่นจะเป็น bottom ก็คือด้านล่างนะครับ เป็น page margin นะซ้ายขวาสามารถเลือกเอาได้เลย หรือจะเป็น current ก็คือตำแหน่งที่ cursor เราอยู่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้ผมเลือกไปแล้ว ผมจะขอเลือกเป็นแบบ top แล้วกันนะครับ แบบ top ก็คือแบบด้านบน ตอนนี้ผมแทรกเข้ามาแล้ว ต่อไปนะ เราจะเคยเห็นหนังสือบางเล่มนะครับ ที่ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นหมายเลขอื่นๆนะ จะเป็น ที่ไม่ใช่เลขอาราบิก จะเป็นเลขไทยเลขอะไรก็แล้วแต่เราสามารถตั้งค่าได้ง่ายครับ เพียงแค่ไปที่ insert นะ ไปที่ page number เราจะเห็นคำว่า format page number นะครับทำการคลิกนะ ตัวนี้ครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็น A B C หรือว่าจะเป็น ภาษาโรมันนะ1 2 3 1 2 3 เป็นภาษาไทยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสมมุติว่าผมจะเลือกเป็น หมายเลขไทยแล้วกันนะเลขไทยกดโอเคเนี่ยก็จะได้ 1 2 3 นะนี่ครับหมายเลข3 1 2 นะครับ 3 แบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาละ ต่อไปนะ เราจะเคยเห็นว่าการแทรกหมายเลขหน้านั้นนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะการแทรกหมายเลขหน้าในบางครั้งในถ้าหากว่าเรา สมมุติว่าเรามีเอกสารอยู่หลายๆไฟล์นะไฟล์นี้เราอาจจะเริ่มตั้งแต่หน้า 5 หรือตั้งแต่หน้า 10 หน้า 9 หน้า 8 แบบนี้นะครับ เราสามารถ ตั้งค่าได้โดยการไปที่ format page number นะครับ format page number เสร็จแล้วเราจะเห็นคำว่า set start นะ start at เราสามารถที่เลือกได้ว่าหน้าแรกเนี่ยเราต้องการที่จะขึ้นหน้าที่ 2 ที่ 3 ที่ 5 อย่างนี้ก็ได้หน้า 5 ก็ได้นะเขาก็จะเริ่มที่หน้า 5 นะครับ โอเคนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ทีนี้เราจะเคยเห็น สุดท้ายแล้วหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คือเราจะเคยเห็นว่า ในบางครั้งเนี่ย เอกสารที่เป็นหนังสือนะครับ หน้าแรกเขาจะไม่ให้มีหมายเลขหน้า เขาจะเริ่มเป็นหน้า 2 3 4 5 จะไม่มีหน้า 1 นะโอเค เราเคยเห็นไหมแล้วเราทำยังไง เราไม่สามารถที่จะลบได้เลยนะครับ วิธีการทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เราไปที่ insert แล้วก็ไปเลือกที่ page number นะไปเลือกที่ page นะ format page number เหมือนเดิม เออไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยไปนะ format page number อ่ะเดี๋ยว add ใหม่ add ใหม่นะครับ ให้เราทำการ add ใหม่ นะ add สมมติว่าผมเลือก เอาเมื่อกี้ผมเห็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บนะ พอเราคลิกเนี่ยนะเราจะเห็นคำว่า design นะ design อยู่ตรงเนี้ยหรือถ้าว่ามันหายไปอ่ะสมมติเราหายไปให้เราทำการดับเบิลคลิกบนหัวกระดาษครับ เราจะเห็นคำเมนูเพิ่มขึ้นมาคือคำว่า design ให้ติ๊กคำว่า different page นะ different first page ก็คือ หน้าแรกให้ต่าง ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือให้ต่างจากหน้าแรกนั่นเองก็คือคลิกเนี่ยหน้าแรกเขาก็จะไม่มีนะครับหน้าแรกเขาก็จะไม่มี หรือถ้าใครต้องการที่จะบอกว่าบางคนเขาจะทำหนังสือนะครับ คือหน้าเอกสารเนี่ยเขาจะมีแบบนี้คือให้ใส่เฉพาะหน้าคู่หน้าคี่แบบนี้อีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีหมายเลขหน้า ก็สามารถคลิกที่ double on and page ได้นะครับ on and event นะครับ on and event นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ different first page แบบนี้นะครับ เอาละก็ น่าจะจบละนี่คือการแทรกหมายเลขหน้านะครับ เอาละ เอ้าอีกตัวหนึ่งสมมุติว่าเราอยากจะเอาออกหมายเลขหน้าออกทำยังไงทำได้เหมือนกันกับ header footer เพียงแค่ไปที่ insert แล้วก็เลือก page number แล้วก็เลือก remove page number คลิกนะremove page number คลิก อ่ะทำไมไม่หาย ไม่หาย เดี๋ยวนั้นดินะ remove page number นะครับ ไปที่ insert page number remove page number อ่ะ หายแล้วนะครับ แค่นี้ครับ เอกสารเราก็จะ ว่างเปล่านะ โอเค ก็หวังว่าคลิปวิดีโอการแทรกหมายเลขหน้ากระดาษนะฮะวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ